อยู่กับผมฟิวสตูดิโอนะครับ วันนี้เราจะมา เอ้ย ฟิวไอตัวน้องหนึ่งนะครับ
Slice and dice.
วันนี้เราจะมา
Slice and dice.
รีวิวปืนแล้วนะครับ ว่าเรามีปืนอะไรบ้าง ไปรีวิวปืนกันเลย เดี๋ยวไปดูชุดก่อน ชุดผมก็มีจะกากๆนะคะ ไปดูที่อาวุธเนาะ นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม รู้ยังครับ แล้วก็ปืนนี้ครับ นี่ นี่ สวยไหมครับ สวยไหมครับ นี่แล้วก็ปืนนี้ ปืนนี้ก็มี นี่แล้วก็ปืนนี้นะครับ เห็นเนาะ นี่ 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 ในล่าสุด มุม แล้วก็นี่ปืน นี่เป็นไง เป็นไง เป็นไง เออ ดีเซิร์ต กับ นี่แค่นี้ มีกระทะ มีด ไม้เบสบอล คาตานะไม่มีนะครับ มีดบินไม่มีนะครับ มีแต่คาตานะกับมีด เป็นไง เดี๋ยวไปดูอัตรายิงหัวผมกัน นี่อันดับเก่ง ภาพรวม นี่ เห็นไหม ชนะหนึ่ง สังหารศัตรู 20 อัตราหัว 0% นะครับ อันนี้ หมดเข้าไป อัตรายิงหัว 0% นะ ชนะ ชนะ เป็นไง นี่ นี่ หลับแป๊บ นี่ เดี๋ยวให้ดูกระเป๋า
Time to slice and dice.
เป็นไงบ้างคะ